สก,การภาพยนตร์และโทรทัศน์ LGBTQ+ นานาชาติแห่งประเทศไทยหรือ Thailand International LGBT+ ฟิล์ม a อน t ์ทีวีเฟสตประจำปี2567จัดงานสัมมนาระหว่างประเทศว่าด้วยความเท่าเทียมทางเพศและความหลากหลายทางเพศณนะโรงภาพยนตร์สยามพรารลัยศูนย์การค้าสยามพารากอนงานสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพอมอและพันธมิตรจากภาคเอกชนชั้นนำมุ่งเน้นการสนับสนุน การสนทนาเพื่อขับเคลื่อนสิทธิของกลุ่ม LGBTQ+ ความหลากหลายและความเท่าเทียมทั้งในประเทศและระดับนานาชาติสมนานะครับระหว่างประเทศนะครับที่ต้องการส่งเสริมความหลากหลายความเท่าเทียมทางเพศซึ่งร่วมกับบริษัทการนานะครับเนี่ยคุณเต้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นภาคเอกชนที่ขับเคลื่อนสําคัญนะครับภาครัฐไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนเพียงลําพังได้เพราะต้องมีพุ้นส่วน เข้มามาขับเคลื่อนก็ในห่วงนี้นะครับก็ตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่10นะครับก็กันตนาเองก็ขับเคลื่อนเรื่อง LGBTQ+ นะครับแล้วก็กับเรื่องฟิล์มนะครับเพื่อที่จะผลักดันนะครับความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศให้เป็นที่รับรู้ของสังคมแล้วก็เรื่องของฟิล์มซึ่งเป็นภารกิจที่กันธนาเขามีความเชี่ยวชาญนะครับมาขับเคลื่อนกันในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เราก็มาร่วมมือกันในวันนี้ก็มีเรื่องของการเสวนานะครับการสื่อสารนะครับให้สังคมได้ทราบถึงความหลากหลายความเท่าเทียมนะครับทางเพศเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นมีความเท่าเทียมกัน คารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับคือคือวันนี้เราคงจะสื่อสารกันแบบสบายๆด้วยนะครับแล้วก็หลักๆเลยเฟสติวัลครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับขอบค,คุณมากๆเลยท่านเดี๋ยวต่สองนะท่านกับด้วยแต่ครั้งก็อ,อาศัยความกล้าหาญนะในการรวมพลังที่จะทำให้เกิดงานแบบนี้ครั้งแรกเป็นการรวมคอนเทนต์จากทั่วโลกนะครับเราจะมาพูดถึงว่าทำไมเรายอยากส,าาส,าสาื่อสารและอยากสื่อสารเรื่องอะไรนะครับสื่อสารกับ แล้วก็ใช้ภาพย,ยนตร์ใช้บุคคลสำคัญมาช่วยกันพูดจสรัรจริงๆจากทั่วโลกเราค่อนข้าง,าง,างจะ selective ในการดูว่าภาพย,ยนตร์เรื่องนั้นนี้นเ,นเรตติ้งเหมาะกับหลาย หลายๆกลุ่มที่ที่จะเชิญมาถึนะครับเพราะว่าเราก็พยการสื่อสารให้ถูกเป้าหมายเลยน,นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นปีแรกเนี่ยเราได้ความริ่มต้นอยากเต็มที่จากทั่วทุกมุมโลกจริงๆนะครับแล้วก็คือก็ต้องเตือนอย่างว่าไม่ใช่ทางง,ง่ายที่เราจัดำทีมกันทุกโลกพื่อนเราจะทุ่างนะ,ะแต่เป็นครั้งแรกที่รวม LGBTQ plus content จากทั่วโลก,น,โลกนั้นเราต้องการเป็นฐานเป็นฐาน เอ่ซ l g ี t ีดูดัันเทนนิเป็นฐานสำคัญของโลกโรครับเพิ่มเติมคุณเต้นิดนะครับว่าต้องต้องขอบคุณทางกัณน,นานะครับที่ที่คุณเต้เองก็ลุกขึ้นมาผลักดันเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่คุณเต้พูดว่าเราต้องการเป็นผู้นำนะครับในการที่ส่งเสริมสิทธิเหล่านี้จริงๆร่วมกันซึ่งจะเห็นความร่วมมือว่าภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาร่วมกันแล้วก็มี หุ้นส่วนที่เป็นต่างประเทศเพื่อที่เราต้องการเป็นผู้นําของโลกใบนี้จริงๆว่าเรากล้าหาญอย่างที่คุณเท้ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วนะครับแล้วก็การที่มีพรบสมรุเท่าเทียมก็แสดงจุดยืนของประเทศไทยชัดเจนว่าเราต้องการความเท่าเทียมเราต้องการความลดความเหลื่อมล้ําต่างๆน,นะครับเกณฑคติในสังคมคิดว่าเราถ้าเราเปลี่ยนไปด้วยกันเราก็จะเห็นความเท่าเทียมร่วมกันครับ,รบ,รบผมคิดว่าการสื่อสารให้สังคมไทยนะครับคนไทย ได้ทราบวันนี้เราเชิญอเอกราชทูตต่างๆนะครับผู้แทนจากต่างประเทศมาร่วมนี่คือแปลว่าสากลเนี่ยเขาเปิดรับเปิดกว้างเขาเห็นความเท่าเทียมมาแล้วแต่ว่าอาจจะมีเจตคติของอสังคมไทยบางส่วนซึ่งต้องการให้ท่านเปิดกว้างนะครับแค่ท่านเปิดใจเปิดกว้างนะครับความเท่าเทียมความหลากหลายต่างๆนั้นเป็นแค่มายาคติต้องการจริงๆแล้วต้องการให้สังคมไทยได้เปิดใจนะครับมายอมรับ ก็จะเกิดความเข้าเยมกันครับออสบยไบล์มากเลยครับอยากให้ทุกคนมาดูหนังแล้วก็มาคุยกันมาสื่อสารกันมาพบกันนะครับมีออมกิจกรรมตลอดทั้วงวันแล้วก็มีศิลปินรายๆกระแซงมามาเจอกันนะครับแล้วก็อยากให้มาเจอกันนะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับแล้วก็เ,ออเราจะได้พัฒนาว่าปีหน้าต่อๆไปเราทำอะไรให้ดีมากขึ้นออมีอะไรที่เราสามารถร่วมกันได้บ้างมากกาับนิทรรศการ